สวัสดีครับพี่น้องพบกับป้าหมีกินแซ่บช่องป้าหมี Channel นะครับผม โอ้โหไก่ฮ้างๆ เป็ดกับมาเจอกัน
ไทย
ไก่ฮ้างๆเมืองไทยเลยนะครับผม อันนี้ไข่เป็ดนะครับอันนี้มาเจอ ไก่ของ เมืองไทยครับผม เดี๋ยวมาลองเบิ้งนะครับ อันไหนแซ่บกว่ากันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับลุยเลย
อ่า อันนี้ไข่เป็ดฮ้างฮังกัมพูชาบ่
<laughs> ถืออันนี้ ไข่เป็ดครับผมของกัมพูชาของดัง
อันนี้ไข่ฮ้างฮังไทยก็เสียไม่ขายบ่
ถืออันนี้เป็นของเมืองไทยโอ้โห
เอาลองเบิ่งอันใดสิแซ่บ
โอเคดังนั้นก็เริ่มเลยนะครับผมเดี๋ยวเราอันนี้ ยังไงไอ้
ผักแพรว
ผักแผ้วครับผม
เวลาสิกินเนี่ยลืมเบิดทุกอย่างอะพี่น้องเว้าหยังก็บ่ถือ ถามคือเด้บัดยามลงมือกินอีหยังให้นี่เพิ่นว่า
<laughs> โอ้โหอันนี้เฮาสิต้องเอา
อันนั้นน้ำจิ้มซีฟู้ดแม่นบ่ อันนั้นพริกป่นพริกหยังเกาะ
พริกไทย
พริกไทยเกลือ
พริกไทย ตำ อันนี้เป็น
สูตรกัมพูชา
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมสิมีกระเทียมน้ำ เดี๋ยวเฮามาซิมอันนี้เบิ่งก่อน
ลองกินเบิ่ง แต่เป็นสาวพ่อแม่บ่ให้กินเด้อจ้าผู้สาวน่ะ
นี่ครับ
สมัยเป็นสาวสิรีดเนาะ พ่อแม่เพิ่นว่ามันเป็นไข่ฮ้างฮัง บ่ให้กินเดี๋ยวสิเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายเพิ่นว่า สมัยนี้
โอ้มีน้ำบัก เนี่ยเฮาซดน้ำมัน
เอาเบิ่ง มีลูกแล้วบ่นั่นน่ะ
มีแล้วครับ นี่ครับ
ปาด สูตรบ้านเพิ่นต้องกินกับผักแพวเท่านั้นล่ะบ้านเฮากินได้โลดกะหล่ำปีกะหล่ำเปือเฮาก็กิน
นี่ครับ เขาจิ้มอย่างนี้แหละครับแล้วก็จะมีกระเทียมน้ำแซ่บหลาย
อันนี้ใส่สูตรกัมพูชาเป็นเกลือผสมพริกไทย
นี่เป็นสูตรของกัมพูชานะครับผม เอาซิบีบมะนาวใส่
เกลือกับพริกไทยบ่
เกลือตำพริกไทย
กินบ่
เหมือนเลย
กินนำบ่เป็นเห็นแล้วกินกันน้ำลายแตกอยู่พี่น้อง บ่กล้ากิน
คนไทยเคยข้ามไป แล้วเพิ่นสิถามว่า ไอ้ไข่เป็ดฮ้างๆเนี่ย เขาสิกินจังได ทำไม ฝั่งนี้เขาทานไม่เป็นว่า ก็ มันก็คือกันกับไอ้ ไข่ฮ้างๆไก่นั่นแหละ
คือจะบอกแพงกว่าอีก
อันนี้ของ เรามาเจอไก่นะครับผมของเมืองไทย
ไข่ไก่ เอาซะเลยบ่ <laughs> อยู่บ้านเฮาเขาเสียบไม้ให้อย่างดี
โอเค
คือกันบ่
แซ่บคือกัน แต่ มันเป็นไก่หนึ่งเนาะไข่หนึ่ง
อันนั้นก็นึ่งกันตัว
บ่มีน้ำสด
อ๋อมันบ่มีมันบ่ได้อยู่ในเปลือก
เพราะเขา เอาเปลือกออกแล้ว
เขาเสียบไม้แล้ว
นี่ครับเราต้องใส่กระเทียมนำ แซ่บคือกันครับแต่ถ้าเป็นคู่ต่อยมวยอ่ะ เขาจะให้เสมอกัน
โอ้แซ่บนำกันทั้งคู่วันจ้ะ
ครับผม แซ่บ ว่าสิปอกแล้วก็เอามาเลี้ยงให้เบิ้งครับผมแต่ มันถ้าปอกเสร็จแล้วปุ๊บ น้ำมันสิหกหมด
มันสิบ่แซ่บ
ครับผมนี่เราสิปอกอย่างนี้แหละ แล้วเอาชิม แซ่บ มันสิมีมอนมันนำนี่ เขาเอิ้นอย่างมอนเนาะ
หมอน
หมอน
<coughs> หมอนหนุนหัวมัน
นี่ ครับผม
ผักแพว มักคัก เข้ากันบ่
ครับผมเข้ากันอีหลี แซ่บ
เอาอยู่บ้านเขาเอิ้นผักหยังผักแพว
ผักแพรวเหรอ
เอา เวลาอยู่พุ่นเขาแถมให้เขาเอิ้นผักหยังล่ะเวลาเขา หยังวะ บ่เอิ้นพี่เอิ้นน้องมันกินเนี่ยล่ะ เขาส่งภาษาก็บ่ส่ง
ไอ้ ผักอย่างเนาะบัดนี้ไอ้ จี จีอย่างวะบ่ฮู้ ลืมแล้วครับผม มาเลยครับ Okay, come to eat together. This is the Cambodia egg. Oh, that's very very good. And also I have the Thai egg also. You see this one, like the chicken, the small chicken. Okay, so that's very very good. មកហូបទាំងអស់គ្នាបាទអូពងមាន់ពងទានេះអានេះខ្មែរយើងជីអីគេណោះខ្ញុំភ្លេចហើយតែឆ្ងាញ់ណាស់នេះเวลาយើងហូបមកมันจะ ទឹកជ្រលក់នៅខ្មែរយើងเนาะมันจะមានដាក់កទឹមផងនេះបាទ Okay, come to eat together. มาเด้อครับพี่น้องแซ่บนำกันเด้อครับนี่ น้ำลาย <laughs> น้ำลายแตกเฮาสิเอาไอ้ผักแพรวเอาใส่กับกระเทียมอย่างนี้แหละครับ
มา ขอโทษหลายๆพี่น้อง เราสมัครใคร
อันนี้ <coughs> เขาตักน้ำจิ้มใส่ ชิมอย่างนี้แหละครับ
ไก่หน่อย
เอามาจิ้มก็ได้
กินเกลือกัมพูชา
สุดยอด
เข้ากันบ่
เข้ากันครับ แซ่บ
เข้ากัน เข้ากัน ฝนก็รินเบิดมื้อพี่น้องพายุเข้า คือเมื่อวานเนี่ยแหละนี่ก็ยังรินแง่ๆแง่ๆอยู่
โอ้9 นาทีแล้วบอก
กินไปติ
นี่นะครับ โอ้ย หมอนหนุน
มันแข็งบ่
นี่แหละครับ เป็นอย่างนี้แหละครับนี่ มันจะมีลูกมันลูกอ่อน <laughs> เขาเอามาชิมปุ๊บ
จิ้ม
จิ้ม
เปลือกมัน หมอนมัน เอา นึกว่าเปลือก
มัน สุดยอด ลองเฮ็ดเบิ้งนะครับผม แซ่บหลายครับ
เราเฮ็ดใส่แล้วมันสำเร็จรูป เฮ็ดบ่ได้นี่
พี่น้องบางคนก็ทานได้บางคนก็ว่าทานบ่เป็น
ข่อยละผู้หนึงที่บ่เป็น ไข่เขากินได้อยู่ แต่ไข่ลูกกินบ่เป็น ไข่เขามันบ่มีลูก
สุดยอด แซ่บ
ว่ามันกินจีนนะ
ตักน้ำจิ้มราดเลย
มึงคือสิเป็นตาแซ่บอีหลีแหละเนาะ
สุดยอดเลยครับผม ตอนแรกว่าอยู่เมืองไทยบ่ได้กินแล้ว พอดีมีน้องเขามา เขาเอาคืนมานำ พอดีเลย
เขากลับไปเยี่ยมบ้าน
เอามาโชว์
เขาเลยให้ญาติเขามาส่งจงโรงเกลือ
ให้พี่น้องเบิ่ง ไข่เป็ดฮ้างๆ
สมัยนี้เขาส่งไปรษณีย์มาโลดเขาบ่หาแต่ขามไปเอาหรอก
ของดังของกัมพูชา
สมัยนี้เคอรี่ส่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มือเดียวถึง ฮ้างฮังไก่ลุย
สุดยอด
อิ่ม
อิ่มแล้ว
สรุปแล้วอันใดแซ่บกว่ากัน
สรุปแล้ว ไข่เป็ดฮ้างฮังเจอไข่ไก่ของเมืองไทยนะครับผม เสมอกัน
แซ่บ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับผม សូមអរគុណ កុំភ្លេចចុច follow นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ